ใครอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเป้าหมาย และก็ไม่รู้ว่าจะออกยังไงใช่ไหม เพิ่งไปเจอช่องที่ชื่อว่าโคอี้อะค่ะ เขาเป็นชาวต่างชาติ เขาทำช่อง แต่ก่อนนะเขายังไม่มีแอปพลิเคชันนะคะ คือเขาก็ทำแจกโปรแกรมฟรีในบนแบบบนอันนี้เลยเขาทำมาเป็นมันไม่เชิงแอปอะมันเป็นแบบเว็บไซต์สำหรับโปรแกรมฟรีของเราเราก็ล็อกอินของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกทำตาม challenge ได้เลยก็มีติดตามแต่ปีนี้เขามีแอปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ มีแอปแล้วสามารถทำและก็ติดตามผลได้เลย เขาจะมี challenge ปั้นหุ่นนาฬิกาทรายด้วยนะ มีทั้งหมด 28 วัน แล้วก็มีแบบติดตามผลอย่างที่บอกนะคะ นี่แล้วก็แต่ก็จบไปแล้ว challenge นั้นมาเริ่ม challenge ใหม่นะคะ ในหนึ่งวันที่เขาสอนออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้มีแค่การออกกำลังกายนะ จะมีให้ warm up หลังจากออกกำลังกายเสร็จมี cool down ด้วยนะแต่จะจบไปหนึ่งวัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่น้องเหมียวก็จะดีใจแบบนี้ เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยนะที่แบบว่าเราออกกำลังกายเสร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันมีติดตามผลมีการแบบเช็ครายวันเลยนะ แล้วเป้าหมายเราจะเสร็จวันไหนด้วยนะ อันนี้เขาแต่ 28 วันก็จบวันที่ 28 เริ่มวันที่ 1 เมษา เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะคะ ในวันที่ 2 นี่ของต่ายก็จะมีอะไร ABS ABS แล้ว Arm and Upper Body แล้วก็จะมีนี่ Relax Cool Down ให้นะคะ ง่ายไปลองดู เดี๋ยวแอปเนี่ยจะขึ้นไว้ตรงนี้ จะขึ้นเป็นรูปนี้ไว้ให้นะคะ